เอามือสั่นแล้วพี่เอิร์ธ
น้ำพริกขี้กาปลานึ่งครับวันนี้มาดูสูตรเด็ดเคล็ดลับกันครับทำยังไง
โอ้โห ผักมาทั้งสวนเลยนะพี่เอิร์ธจ๋าโอ้โห
คุณมาดู ใช้ปลาทั้งหมด5ตัวแล้วเราใส่ตะไคร้ลงไป
สุดยอด
นะครับแล้วก็ผักแบบนี้เดี๋ยววันนี้ดูสูตรเด็ดเคล็ดลับกันครับมา
โอ้
เดี๋ยวนึ่งไปนะครับ30 นาทีครับวันนี้คุณอามเดี๋ยว ล้างครกยัง
ล้างครกรอแล้ววันนี้
เอาสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อย
เดี๋ยววันนี้จะให้สูตรเด็ดเคล็ดลับน้ำพริกขี้กา
น้ำพริกขี้กา
หอมแดงครึ่งกิโลครับ
ลงฟึ่ม
กระเทียม300 กรัมครับพี่เอิร์ธจ๋า
นี่โรยไปนะแล้วผมกำลังเฝ้าหอมแดงนะครับเพราะว่าจะได้มีแรงหอมเธอ
พริกจินดาเขียวแดง250 กรัมครับพี่เอิร์ธจ๋าใส่ไปเลยพริกหนุ่ม
205 โรยครับ 400 กรัมครับนี
400กรัมครับนี่กิน่แล้วเป็นหนุ่มคงกระพันพี่เอิร์ธจ๋า
นี่โอ้โห่
นี
เขียวก้อมก้อมก้อม
เคล็ดลับต่อไปครับเติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยพี่เอิร์ธจ๋า
นี่ สักนิด
สักนิดนิดบิดนะ
เพราะว่าคุณอามเขาจะเป็นคนที่ชอบคั่ว
ใช่เติมน้ำเปล่าเพื่อจะให้มันคั่วเนี่ยได้สุกได้ไวขึ้นพี่เอิร์ธจ๋า
ใช่
นี่
แล้วหอมมันจะอะไร
หอมมันจะเวลาหอมเนี่ยมันสุกมันจะใส่พี่เอิร์ธจ๋า
ครับผม
น้องอาร์มเนี่ยหอมเนี่ย มันสุกแล้วมันไม่เสาเหรอผมก็งงอยู่พักหนึ่ง
ซ้ำกับคลิปที่แล้วคุณสามารถไปดู
ตอนนี้นะครับเราก็เติมน้ำเปล่าแล้วก็คั่วนะครับพริกหนุ่มกระเทียมหอมแดงนะครับพริก จินดา
นา
แล้วก็เราจะคั่วให้มันน้ำเนี่ยมันระเหยแห้งไปเลยพี่เอิร์ธจ๋า
เขียวจินดาแดง แต่รักเราอ่ะไม่ระเหยหาย
อันนี้ก็ซ้ำกับรอบที่แล้วเหมือนกัน
<laughs> เหรอ
ใช่ก็คั่วนะครับตัวหอมแดงตัวพริกสุกได้ที่แล้วพี่เอิร์ธจ๋า
ครับ
แล้วก็ใส่ครกสูตรเดิมเลยครับ
สูตรเดิม
ให้พี่เอิร์ธโขลก
คิดจะ
คิดจะโขลกคิดถึงพี่เอิร์ธนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่เอิร์ธโขลกให้น้องอาร์มด้วยนะ
<laughs> คนแถวนี้ขำใหญ่เลยเขาบอกว่า
โอ้โห
นี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง
ของชีวิตน้องอาร์ม
ใช่แล้ว
น้องชายสุดหล่อของผม
โอ้โห ไป
สโลแกนของน้องอาร์มคือคิดจะโคก
คิดจะโขกคิดถึงพี่เอิร์ธนั่นเอง ไปครับไปโขกเลยพี่เอิร์ธครับแท่นพี่เอิร์ธแท่นโขกผมจัดมาให้แล้ว
โอ้โห อันนี้คือ
เอาไว้ให้พี่เอิร์ธโขก
อ๋อ
โขกเลยตอนนี้นะครับนะผมก็จะให้พี่เอิร์ธนะครับโขลกเข้าไปนะโขลกโขลกโขลกนะครับนะส่วนผมยืนดูให้กำลังใจเชียร์พี่เอิร์ธสู้สู้เป็นบทเพลงเพื่อ
ทุก
สร้างความฮึกเหิมพี่เอิร์ธ
โคตรโคกระดับไหน
โขกให้ระดับพิกเซลไปเลยพี่เอิร์ธจ๋า ดูเลยโขกบ้าง นี่ ขั้นตอนนี้เราก็จะโขกนะครับตัวพริก
ความละเอียด
หอมแดงนะระดับพิกเซล
ระดับ คือความ
ระดับนี้ความละเอียด
คมชัด
แบบคมชัดเลย
ผมชินแล้ว
โอ้หอมอ่ะ
หอมที่หอมแดงด้วย
มีหอมแดงเขาแล้วก็มีแรงหอมเธอด้วยไง พูดถึงแล้วปลานึ่งนี่กินกับ
น้ำปลาหวาน
ปลาหวานก็ได้นะใช่กับสะเดาไง พี่เอิร์ธไม่เคยกินปลานึ่งสะเดาแล้วปลาหวานไงโอ้ยหอมแดงเจียวหน่อยหนึ่งอะ
ใช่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 โอ้ โห
ยอด
น้ำปลาหวาน <laughs> ไปทุกที่
ไปทุกที่นะ โอ้โหพี่เอิร์ธโคกละเอียดยังพี่เอิร์ธจ๋า
น้องอาร์ มมาดูละเอียดพอยัง
โอ้ ยพี่เอิร์ธโขกเก่งจังอะพี่เอิร์ธจ๋าโอ้สุดยอดมาโขกเรียบร้อยเดี๋ยวปรุงรสกันต่อเลยพี่เอิร์ธจ๋า
ปรุงรส ให้แซ่บหนอ
ให้แซ่บหนอ
ใส่
อย่ามัวลีลอ
น้ำตาลลงไป
น้ำตาลมะพร้าว30 กรัมพี่เอิร์ธจ๋าใส่ไปเลยน้ำปลา200
ปึ๊บ
มิลลิลิตรครับใส่ไปเลยจ้าพี่เอิร์ธจ๋า เกลือ10 กรัมครับพี่เอิร์ธจ๋า ขั้นตอนนี้พี่เอิร์ธเติมความเปรี้ยวกับตัวมะนาวบีบไปวันนี้ผมใช้ประมาณ12
เปรี้ยว
ซี่ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็จัดเพิ่มได้แต่อันนี้คือเปรี้ยวแบบกลมกล่อม
12 ซีก ก็ กลมๆนี่
บีบมะนาวไปอย่างเงี้ย เนี่ยบีบ
มะนาวนี่มันจะหอม
หอมมาก
หอมหวนชวนรับประทาน
ปรุงรสนะครับนะด้วยน้ำตาลมะพร้าวพี่เอิร์ธแล้วก็เกลือเล็กน้อยน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวอุ้ยบอกเลยน้ำพริกขี้กาเนี่ยสูตรเนี้ย กินกับข้าวเหนียวกินกับไข่ต้มนะ
แต่ไม่กินกับปลาเหรอทำปลาไว้อะ
ทำกินไว้กินกินโอ้โห เนี่ยพี่เอิร์ธดูดิ ดูตัวเนื้อน้ำพริกนะจ๊ะ
โชว์ตัวนะโชว์ตัว
ดูดิ ดูดิ โอ้ยน้ำพริกน่ากินมากน้ำพริกขี้กา
หอมอ่ะ
พริกขี้กาเนี่ยหอมมากพี่เอิร์ธ
เป็นน้ำพริกที่หอมมากๆนี
ใช่เนี่ยดูดิ่
โอ้โหสีสวย ดูกันครับ 1 2 3 4
โอ้โห พอแล้วพี่เอิร์ธจ๋า โอ้โห
โอ้โห อาร์ม
สุดยอด ดูดิ
หูอาร์มหอมมาก
แล้วดูรวมมิตรผัก
หอมมากหอมไม้หอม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 
หอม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 
อันนี้เราใช้ผักข้างบ้านเลยนะครับไปซื้อตลาดนัด
ใช่ข้างบ้านไม่ เพราะว่าตลาดนัดอยู่ข้างบ้านเรา
<laughs>
ไปเอิร์ธจ๋าจัดจานเสร็จแล้วครับพี่เอิร์ธโอ้โหน้ำพริกขี้กาปลานึ่งสมุนไพร
น้ำพริกขี้กาปลานึ่งสมุนไพร
สุดยอด
ต้องกินกับอะไรจ๊ะ
นี่เลยข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
โอ้ยอันนี้หุงมาเลย
หุงมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ล้างมือเรียบร้อยแล้ว
อ่ะล้างมือเรียบร้อยอ่ะโอ้โห
นี่อย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ย
อ๋อจำ
ทำไปน้ำพริกอีกทีหนึ่งนี่
นี่ครับ
อื
แล้วเราก็จำน้ำพริก
ม
ลงท้องครับ ครับเลยอ่ะ
แซ่บเลยอ่ะกะหล่ำ นึ่งอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ย จ้วงเข้าไปเนี่ย
ครับผม
จิ้มพริกนี่น้ำพริกขี้กา
ยอด
ยิ่งกินกับผักยิ่งอร่อย
ลงท้องครับ
จิ้มมาเลย เจี๊ยบ
นี่ กะเสียบแล้วก็ต้องกะอะไร
กะหล่ำ
กะลำ
ดอกกะหล่ำ ปลาหวานหวาน ปลานิลหวานจิ้มไปเลย
ดอกฟักทอง
เนื้อปลานิลผม นุ่มๆหอมหอมสมุนไพรที่เรายัดตะไคร้เข้าไป
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
ผมเห็นทีไรคุณอาร์มเคี้ยวก้อมก้อมก้อม
มะระขี้นก แต่วันนี้เป็นแบบนึ่งนะ
วันนี้เคี้ยวก้อมก้อมป่ะ
ปกติเราจะกิน วันนี้เราจะกินแบบปกติเรากินแบบสดกันวันนี้กินแบบนึ่งเนี่ย
นี่ ไป
อร่อยอ่ะ
พอ ฟักทอง มาละมาละ
นี่เบิร์ด มะเขือยาว เนี่ยฉีกเนี่ยจ้ำไปน้ำพริก
คนละครึ่งเหรอ
แบบนี้ แล้วก็เนี่ย มะเขือยาวหวาน
ดอกแคดอกระหว่างเนาะเจออาหารเนาะ
สวรรค์ สวรรค์เจริญอาหาร
เจออาหาร
หวานเลย
ดอกแคอ่ะ
แล้วแคร์ผมไหม
แคข้าวเหนียวดอกแค เด็ดเหรอ
มือระวิง
นี่ มะเขือยาวเงี้ยเหรอ โอ้โห
อร่อย
แต่ฟักทองนึ่งไปโดนพี่กา
แต่เกลือไม่กิน อร่อยไหม
สุด กันอ่ะ
อุ้ย
อร่อยสุด
ฟองนึ่งอร่อยจังอ่ะ นึ่งจริง
มันเข้ากับน้ำพริกกา
อ่ะมันใช่มันเข้ากับพริกจามมากเลยฟองนึ่งอ่ะ
อร่อยกินข้าวเหนียวหน่อยนะนี่
อร่อย อร่อยจริง
ฟักทองน้ำพริกกาข้าวเหนียว ทองทองครับ
อร่อยจริง
ดีอ่ะ
คือมันขึ้นใจ มากินบันนินนึ่งสมุนไพรแบบ
ยอดกินมันดินมึงดีกว่า
เนื้อขาวจ้วงเข้าไป แต่ข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวหมดเลยนะ
เจี๊ยบ
นี่ กะเสียบแล้วก็ต้องกะอะไร
กะหล่ำ
กะหล่ำ
ดอกกะหล่ำ มาหวาน ปลานิลหวานๆจิ้มไปเลย
ดอกฟักทอง
เนื้อปลานิลผม นุ่มๆหอมๆหอมสมุนไพรที่เรายัดตะไคร้เข้าไป
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
ผมเห็นทีไรคุณอาร์มเคี้ยวก้อมก้อมก้อม
มะระขี้นก แต่วันนี้เป็นแบบนึ่งนะ
วันนี้เคี้ยวก้อมก้อมป่ะ
ปกติเราจะกิน วันนี้เราจะกินแบบปกติเรากินแบบสดกันวันนี้กินแบบนึ่งเนี่ย
นี่ ไป
อร่อยอ่ะ
ฟักทอง มาละมาละ
นี่เบิร์ด มะเขือยาว เนี่ยฉีกเนี่ยจ้ำไปน้ำพริก
คนละครึ่งเหรอ
แบบนี้ แล้วก็เนี่ย มะเขือยาว
แต่ฟักทองนึ่งไปโดนพี่กา
แต่เกลือไม่กิน อร่อยไหม
สุด กันอ่ะ
อุ้ย
อร่อยสุด
ฟองนึ่งอร่อยจังอ่ะ นึ่งจริง
มันเข้ากับน้ำพริกกา
อ่ะมันใช่มันเข้ากับพริกจามมากเลยฟองนึ่งอ่ะ อร่อย
ต้องกินกับข้าวเหนียวหน่อยนะนี่
อร่อยจริง
ฟักทองน้ำพริกกาข้าวเหนียว ทองทองครับ
อร่อยจริง
ดีอ่ะ
คือมันขึ้นใจ มากินบันนินนึ่งสมุนไพรแบบ
ยอดกินมันดินมึงดีกว่า
เนื้อขาวจ้วงเข้าไป แต่ข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวหมดเลยนะ
หวาน อืมสวรรค์
ดอกแคดอกระหว่างเนาะเจออาหารปะ
สวรรค์เจริญอาหาร
เจออาหาร
สวรรค์เลย
ดอกแคอ่ะ
แล้วแคร์ผมไหม
แคข้าวเหนียวดอกแค เด็ดเหรอ
อืม มือระวิงอ่ะ
ยอด นี่ มะเขือยาวเงี้ยเหรอ
อืม
โอ้โห
อืม อร่อย
แต่ฟักทองนึ่งไปโดนพริกกา
แต่เกลือพริกกินกับ อร่อยไหม
สุดๆกันอ่ะ
อืมอุ้ย
อร่อยสุด
ฟองนึ่งอร่อยจังอ่ะ นึ่งจริง
มันเข้ากับน้ำพริกกา
อ่ะมันใช่มันเข้ากับพริกจามมากเลยฟองนึ่งอ่ะ อืมอร่อย
ต้องกินกับข้าวเหนียวหน่อยนะนี่
อืมอร่อยจริง
ฟักทองน้ำพริกกา
อืม
ข้าวเหนียว ทองทองครับ
อร่อยจริง
ดีอ่ะ
คือแล้วมันขึ้นใจ มากินบันนินนึ่งสมุนไพร
ยอดกินมันดินมึงดีกว่า
เนื้อขาวจ้วงเข้าไป แต่ข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวหมดเลยนะ
หมดแล้วครับกลับบ้านก่อนกลับบ้านแล้ว
ขอทุกคนสดชื่นครับ
สวัสดีครับ